สวัสดีครับ ผมนาย Direk Maithong บริษัทนงนุชวิลเลจจำกัด หรือสวนนงนุชพัทยา ตำแหน่งรองผู้จัดการทั่วไปด้านพัฒนาธุรกิจ สวนนงนุชเป็นแหล่งท่องเที่ยวบนพื้นที่ 1,700 ไร่ มีสวนสวยมากกว่า 40 สวน ปัจจุบันเราติด 1 ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลก แล้วยังมีสถานที่สัมมนาบนพื้นที่ 10,000 ตารางเมตร สวนนงนุชพัทยาเปิดมาแล้วมากกว่า 40 ปี โดยผู้ก่อตั้งคือคุณนงนุชตันสัจจา ได้มอบหมายให้ท่านประธานคือคุณกำพลตันสัจจา ได้มาดำเนินธุรกิจต่อยอดในรุ่นที่ 2 ซึ่งผมเองได้ทำงานที่นี่มาในระยะเวลา 18 ปี สิ่งที่มองเห็นในส่วนของสวนนงนุชในการประกอบธุรกิจแบบยั่งยืนก็คือการให้ ซึ่งละม้ายคล้ายคลึงกับ BNI การประกอบธุรกิจของสวนนงนุชปัจจุบัน เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นศูนย์ การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ในเรื่องของการศึกษา ต่างๆ ปัจจุบันมีเปิดคลินิกแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นการดูแลรักษา ผู้ป่วยหรือผู้ที่ก่อนป่วย สวนนงนุชเองปัจจุบันได้ดำเนินธุรกิจ การท่องเที่ยวมาได้ระดับหนึ่ง เมื่อ 10 ปีที่แล้ว ทางคุณกำพลตันสัจจาได้มีนโยบาย ท่านประธานได้มีนโยบายสวนนงนุชได้ดำเนินการในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว และได้รับนโยบายจากคุณกำพลตันสัจจาซึ่งเป็นประธานสวนนงนุช ได้เล็งเห็นในการทำธุรกิจเน้นในเรื่องของการศึกษา และศูนย์เรียนรู้และศูนย์สุขภาพ ปัจจุบันเองสวนนงนุชได้มีนักท่องเที่ยวที่มีความต้องการ ในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก การประกอบธุรกิจของสวนนงนุชผันแปรไปตามสภาวะ ของโลกใบนี้ในเรื่องของนักท่องเที่ยว การผ่านวิกฤตของสวนนงนุชเอง ปัจจุบันสวนนงนุชใช้วิธีในเรื่องของคุณภาพต่างๆ ซึ่งตัวสวนนงนุชเองได้สะสมรวบรวม สิ่งที่ประกอบธุรกิจที่มีคุณภาพ และนำเสนอต่อผู้บริโภค ผมเองได้เข้าร่วมกับ BNI ในระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน สิ่งหนึ่งที่เล็งเห็นในส่วนของ BNI ก็คือการให้ซึ่งเป็นแนวความคิดในส่วนของสวนนงนุชในการประกอบธุรกิจแบบยั่งยืน เราเลยมองว่าวัตถุประสงค์แบบนี้ มันทำให้ เราต่อยอดในการทำธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้น ช่วงเวลาที่สำคัญณปัจจุบันก็เกิด โควิด ซึ่งมันกระทบต่อการประกอบธุรกิจของทางสวนนงนุชเอง ซึ่งเน้นในเรื่องของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก เราเองเราก้าวข้ามผ่านธุรกิจแบบนี้ในเรื่องของอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของคุณภาพ ในหมู่สมาชิกหรือว่าเพื่อนสมาชิกเองที่อยู่ในกลุ่มของ BNI เราได้มีทำการแลกเปลี่ยน ให้ในบางธุรกิจที่ต่อยอดกัน เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ มันจะทำให้เราต่อยอดแล้วก้าวข้ามผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับ ในการที่เกิดวิกฤตในแต่ละครั้งบนโลกใบนี้ ทุกคนทราบถึงว่าเราย่อมมีโอกาส แต่วันนี้เราเองเนี่ยเรามองเห็นโอกาสมันหรือเปล่า BNI ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโอกาสสำหรับ SME เราเองเราประกอบธุรกิจ มา 40 กว่าปี ส่วนนุชเองมองว่าการให้เป็นหลัก เป็นสิ่งสำคัญที่จะต่อยอดในการทำธุรกิจ BNI ก็เหมือนกันนะครับ ผมมองว่า SME เองก็น่าจะมองในมุมแบบนี้ หรือว่าใช้วิธีแบบนี้ก้าวข้ามสิ่งต่างๆ เพื่อประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจครับ คือวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเรามีผู้นำที่แข็งแกร่งในการประกอบธุรกิจ ซึ่งเน้นการให้เป็นหลักในส่วนของแหล่งเรียนรู้ เรื่องการศึกษา เรื่องสุขภาพ ประจวบเหมาะกับวัตถุประสงค์ตรงกับสิ่งที่ BNI ได้กำหนดวัตถุประสงค์ขึ้น คือการให้ คือ Giver Gain เราก็เลยมองว่าตัวนี้ต่างหากที่จะทำให้ธุรกิจ โตแบบยั่งยืนครับ